สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบ Grid ใน Bootstrap 5 นะครับผมพอดีว่ามีหลายคนนะครับที่เพิ่งเริ่มต้นมาใช้งาน framework ตัวนี้เนี่ยก็คือจะมีความสับสนแล้วก็งงนะครับว่าระบบ Grid เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับผมเวลาที่เราต้องการที่จะใช้ในการทำเว็บไซต์ให้เป็น responsive นั่นเองนะครับก็วันนี้ครับเดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยมาทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผม โอเคครับทุกคนก็มาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะผมก็เข้ามาที่เว็บไซต์ของ Bootstrap นะครับสำหรับใครที่อยากจะมาดูตามก็สามารถเข้ามาที่ URL ตามนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของ core concepts ก่อนนะครับ ก็คือจะเป็นแนวคิดหลักนะฮะซึ่งตรงนี้ผมมาอยู่ในส่วนของ layout นะครับก็มาดูส่วนแรกกันก็คือจะเป็น break points นั่นเองนะครับซึ่ง break points เนี่ยนะครับมันก็จะเป็น building blocks หรือว่าเป็นโครงสร้างที่สำคัญเลยนะครับในการที่เราจะออกแบบให้เว็บไซต์เนี่ยเป็น responsive นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าเราจะใช้ break point ก็คือพูดง่ายๆว่าเราจะใช้ break point นะครับในการ control หรือว่าควบคุม layout นะครับที่เราต้องการว่าถ้าเกิดอยู่ในขนาดหน้าจอใหญ่ ขนาดหน้าจอแท็บเล็ตขนาดหน้าจอมือถืออะไรเงี้ยนะครับว่าเราจะให้หน้าเว็บเนี่ยแสดงผลยังไงนะครับโอเคทีนี้นะครับส่วนต่อไปนะครับก็คือทุกคนมาดูขนาดนะฮะขนาดของแต่ละหน้าจอนะครับซึ่งใน Bootstrap เนี่ยเขาก็จะมี class นะครับเนี่ย class infix นะครับหรือว่าพูดง่ายๆก็คือจะเป็นชื่อ class ที่เราเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้นะครับเวลาที่เราต้องการที่จะใช้ระบบ Grid เนี่ยในการควบคุม layout นะครับเนี่ยมันก็จะมีขนาดตามนี้เลย ซึ่งเล็กสุดเนี่ย extra small ก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ class นะครับซึ่งความกว้างนะครับก็คือจะน้อยกว่า 576 พิกเซลลงไปนะครับต่อไป small ครับก็คือจะเป็น class sm นะครับตรงนี้ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ 576 ขึ้นไปนะครับmedium ก็จะเป็น md นะครับขนาดก็จะมากกว่าหรือเท่ากับ 768 ขึ้นไป large นะครับ lg นะครับก็มากกว่าหรือเท่ากับ 992 พิกเซลขึ้นไปนะครับ extra large นะครับ XL ก็คือจะมากกว่า 1,200 พิกเซลขึ้นไป แล้วก็สุดท้ายนะฮะจะเป็น extra extra large นะครับ XXL นะครับก็จะมากกว่าหรือว่าเท่ากับ 1,400 พิกเซลขึ้นไปนะครับโอเคก็นี่คือจะเป็นขนาดนะครับอันเนี้ยสำคัญมากเลยที่ทุกคนจะต้องรู้นะว่าไอแต่ละคลาสเนี่ยนะครับมันคือขนาดเท่าไหร่นะครับผมโอเคนะฮะจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างให้ดูนะครับวิธีการใช้ในส่วนของ columns นะครับผมก็มาดูกันนะครับซึ่งในส่วนของคลาสเนี่ยนะครับที่เราสามารถใช้ได้ก็คือเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องกำหนด class row ก่อนนะครับอันนี้จำเป็นมากจะต้องมีนะครับแล้วก็ภายใน row เนี่ยเราจะต้องมีคอลัมน์นะครับซึ่งไอ้เจ้าคอลัมน์เนี่ยเราก็สามารถที่จะกำหนดขนาดให้มันได้นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะพามาดูคร่าวๆนะครับเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะมีตัวอย่างให้เราดูนะครับว่าถ้าเรากำหนดคอลัมน์นะครับแบบนี้มันจะได้ยังไงอะไรเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันเลยนะครับผมอย่างเช่นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูที่โค้ดกันเลยนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะสร้างคอนเทนเนอร์ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็คือผมจะให้เว็บไซต์ของผมเนี่ยมันอยู่ภายใน คอนเทนเนอร์ก็คือข้อมูลของผมนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมว่าตอนแรกที่ผมไม่มีคอนเทนเนอร์เนี่ย ไอตัว h1 เนี่ยมันก็จะนะครับ มันไม่ได้อยู่ภายในคอนเทนเนอร์ใช่ไหมนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ แต่พอผมเอามาอยู่ในคอนเทนเนอร์เนี่ย ก็จะนี่ฮะ ซึ่งคอนเทนเนอร์เนี่ยนะครับ จริงๆเราก็สามารถที่จะดูขนาดได้นะว่า คอนเทนเนอร์เนี่ยมันมีขนาดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาคลิกที่ element ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยนะครับมาดูกันนะฮะคอนเทนเนอร์นะครับ ก็ตามปกติเนี่ยมันจะมีขนาดนะครับ เดี๋ยวจริงๆผมมาดูตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็คือมาในส่วนของคอนเทนเนอร์นะครับ ซึ่งถ้าคอนเทนเนอร์เนี่ย โดยคอนเทนเนอร์ที่เราไม่ได้ใช้พวก class sm md lg อะไรพวกเนี้ยนะครับ มันก็จะมีขนาดความกว้าง ถ้าเกิดเป็นหน้าจอเล็กเนี่ย ก็คือกว้างเต็ม 100%เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าขนาดเล็กนะครับ ก็จะอยู่ที่ 540 พิกเซลนะครับ ขนาดกลางก็จะ 720 พิกเซลนะครับ ขนาด large นะครับ 960 พิกเซลนะครับ ใหญ่มากก็ 1,140 พิกเซล แล้วก็ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็จะเป็น 1,320 พิกเซลนั่นเองนะครับอย่างเช่นเนี่ยถ้าเกิดว่าผมนะครับย่อหน้าจอให้มัน มาที่ขนาดเล็กสุดนะฮะเนี่ย นะครับ มันก็จะกว้างเต็ม 100 นะครับ เห็นไหมเรามาชี้ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันจะกว้างเต็มนะครับ หรือถ้าเราขยายมานะครับ ให้มันเกินเท่าไหร่ฮะที่เป็น ขนาด เล็กนะครับก็คือ 540 ใช่ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายมา เห็นป่ะนะครับเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่ามันก็จะมีขนาดของมันนะครับไอ้สีฟ้าๆนะครับ สังเกตดูนะฮะสีฟ้าๆตรงเนี้ยนะครับเนี่ยทุกคนก็สังเกตนะที่ตัวเลขนะครับตรงนี้นะ540เห็นไหมนะครับ ถ้าเกิดกว้างขึ้นมาอีกนะครับเดี๋ยวผมขยายเพิ่มนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่ 720 นะครับ อะไรแบบนี้นะครับทีนี้เนี่ยเวลาที่เราจะมีการทำเว็บไซต์ใช่ไหมครับ แล้วเราต้องการที่จะทำให้คอลัมน์เนี่ยนะครับ มันมีการปรับขนาดตามหน้าจอนะครับ ก็มาดูกัน เดี๋ยวผมจะมาที่คอลัมน์นะ ทุกคนจำได้ไหมว่าbreak point นะฮะ มาดูเนี่ยมันจะมี SM MD LG ใช่ไหมนะครับ ตรงเนี้ยนะครับเราก็มาใช้กันนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองทำหน้าเว็บนะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวผมขอไป search หาตัว card ก่อน นะครับ card โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ copy card ตัวนี้มานะครับ แล้วก็มาที่โค้ดนะครับจากนั้นนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยสร้างนะครับ row ขึ้นมานะ เป็นคลาสตัวนี้นะครับ แล้วก็ภายใน row เนี่ยก็คือเราจะต้องมีการสร้างคอลัมน์ขึ้นมานะครับก็มากำหนดขนาดของคอลัมน์ของเรากันนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าในหน้าจอขนาดเล็กเนี่ยนะครับ ผมจะให้ element หรือว่าตัว card ของผมเนี่ยมันกว้างเต็ม 12 คอลัมน์เลยนะครับผม แล้วก็ส่วนต่อไปครับจะเป็น class col MD นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าอยู่ในขนาดหน้าจอปานกลางนะครับ ผมจะให้มันมีความกว้างอยู่ที่ 3 คอลัมน์ ซึ่งพอผมกำหนดเป็น 3 คอลัมน์เนี่ยนะครับ มันจะได้กี่คอร์สใช่ไหมที่มันแสดงผลนะครับ ที่มันเรียงต่อกันนะครับ ก็คือจะมี 4 คอร์สด้วยกันนะครับ ถ้าลองเอาไปคูณกันดูก็คือ 3 4 12 ใช่ไหมมันก็จะได้ 12 คอลัมน์พอดีนะครับ แล้วก็จากนั้นครับ ถ้าเกิดว่าอยู่ในขนาดหน้าจอใหญ่เนี่ย ผมก็จะให้มันแสดง4 คอร์สด้วยกันนะครับ ก็คือคอร์สละ 3 คอลัมน์นะครับผมตามนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยวางนะครับตัวคอร์สตัวนี้ลงไปนะครับ โอเค จากนั้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเอารูปภาพมาใส่ตรงนี้นะผมจะมาเอารูปภาพตรงนี้นะฮะ โอเค ก็ใส่ลงไปนะครับ ทีนี้นะครับให้ทุกคนเนี่ยมา copy นะตัว div ตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นคอลัมน์ตรงนี้นะครับ ก๊อปมาอีก 7 ตัวนะครับ จะได้เป็น 8 พอดี 1 2 3 4 5 6 7นะครับ ตอนนี้ครบ 8 แล้วนะฮะ ก็ให้ทุกคนมาดูที่หน้าเว็บของเรานะครับ นี่ฮะ ทุกคนก็จะเห็นว่าตัวคอร์สของเราเนี่ย มันจะมีอยู่ด้วยกัน 4 คอร์สนะครับ ที่แสดงผลเรียงกันตามนี้ เพราะว่าอะไร เรากำหนดนะครับ ความกว้างมันให้มันกว้างอยู่ที่ 3 คอลัมน์ใช่ไหมครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ย มันก็จะมีความกว้าง 3 คอลัมน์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 ใช่ไหมนะครับ ทีนี้พอเอามาบวกกันมันก็จะได้เป็น 12 คอลัมน์พอดีนะครับ เนี่ย 313 326 339 3 4 12 เห็นไหมนะครับ ก็จะเต็ม 12 คอลัมน์พอดีนะครับผม ซึ่งตัวเนี้ยเราก็สามารถที่จะปรับได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าทุกคนต้องการอะไรครับถ้าเกิดอยู่ในขนาดหน้าจอ MD นะครับ เราอยากจะให้มันแสดงผลสัก 3 ตัวนะครับ ตอนนี้มันแสดงผล 4 ตัวใช่ไหม เราก็แค่ปรับเป็นอะไร ปรับเป็น 4 นะฮะ จากเดิมที่เป็น 3 คอลัมน์เนี่ย ก็จะให้มันกว้าง 4 คอลัมน์นะครับแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องปรับให้หมดทุกตัวนะฮะ โอเคนะครับ เปลี่ยนเป็น col MD4 ถ้าเกิดว่าอยู่ในขนาดหน้าจอปานกลางก็คือจะให้คอร์สแต่ละคอร์สเนี่ยมีความกว้าง 4 คอลัมน์นั่นเองนะครับ ซึ่งพอเรากำหนดให้มันกว้าง 4 คอลัมน์เนี่ย มันก็จะได้แสดงผลอยู่ที่ 3 คอร์สนั่นเองนะครับก็ลองกดเซฟดู มาดูที่หน้าเว็บนะฮะตรงนี้มันยังมี 4 คอร์สเหมือนเดิมนะครับ ก็คือผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ในขนาดหน้าจอใหญ่นะครับ ก็คือตรงเนี้ยหน้าจอใหญ่ถ้าใครจำขนาดไม่ได้นะครับ มาดูกันว่าหน้าจอใหญ่เนี่ยมันอยู่ที่ขนาดเท่าไหร่นะครับ มาดู break points นะครับ หน้าจอใหญ่เนี่ยก็คือมากกว่า 992 พิกเซลขึ้นไป ซึ่งแน่นอนว่าหน้าจอของผมเนี่ยตอนนี้นะมันมากกว่า 992 แน่นอน ก็ลองมาคลิกขวาดูนะครับ ลองมาคลิกขวาดูเนี่ยเห็นป่ะนะครับ ขนาดนี้ก็จะอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ1,200 แล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ก็เราอาจจะมาปรับที่ขนาด LG ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะปรับ ให้มันเป็นกว้าง 4 คอลัมน์นะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่านี่ฮะในขนาดหน้าจอใหญ่เนี่ย card ของเราเนี่ยก็จะแสดงผลอยู่ที่ 4 คอลัมน์ ก็จะมี 3 card ตามนี้เลยนะครับ แต่ทีเนี้ยผมรู้สึกว่าความกว้างมันถูก fix ไว้นะครับ น่าจะเป็นเพราะตรงนี้เห็นไหม style นะครับเขากำหนด width เป็น 18 rem นะครับ จริงๆแล้วก็ สามารถลบทิ้งออกไปได้นะครับกด save ใหม่เห็นป่ะนะครับ มันก็จะแสดงผลแบบ card มันจะกว้างเต็มเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีการกำหนด fix ขนาดเหมือนเมื่อกี้ที่เราใช้เป็น style นะครับ โอเคนะฮะ เห็นไหมนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเราก็สามารถกำหนดได้ตามที่เราต้องการเลยนะ ว่าเราต้องการให้ item ของเราเนี่ยมีขนาดความกว้างอยู่ที่กี่คอลัมน์นะครับ เราต้องการให้มันมีแสดงผล 3 element แบบนี้ก็คือจะเป็นกว้าง 4 คอลัมน์ใช่ไหมนะครับ ก็ลองย่อขนาดมาดูนะครับ เนี่ยที่เรากำหนดไว้ก็คือหน้าจอใหญ่ก็จะกว้าง 4 คอลัมน์นะครับ ก็จะมี 3 card หน้าจอปานกลางก็จะกว้าง 4 คอลัมน์นะครับ แต่ถ้าเกิดหน้าจอเล็กเห็นไหมนะครับ อันนี้คือหน้าจอต่ำกว่าอะไรมาดู breakpoint นะฮะ มากกว่าหรือเท่ากับ 576 พิกเซลใช่ไหมนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเราก็จะอยู่ที่ขนาดหน้าจอประมาณสัก ถ้าอยากรู้ก็คลิกขวาดูได้นะฮะ นี่นะครับ ก็จะอยู่ที่ 400 นะเมื่อกี้นะครับ ลองขยายดูนะครับ อยู่ที่ 500 กว่า 600 นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันมากกว่าเท่าไหร่ครับ 768 พิกเซลก็จะเข้ามาที่ขนาดหน้าจอปานกลางนะ เห็นไหมนะครับ เมื่อกี้อาจจะเห็นได้ว่าพอผมกำหนดเป็น 768 ปุ๊บเนี่ย รูปแบบของข้อมูลในหน้าเว็บของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เป็นแสดงแบบ 3 คอร์สตามนี้เลยนะครับผม โอเคนะฮะ ก็เนี่ยทุกคนจะเห็นว่าระบบ Grid ใน Bootstrap เนี่ยจริงๆก็เข้าใจได้ไม่ยากนะครับเนี่ย ซึ่งตรงนี้นะครับคำแนะนำของผมก็คือถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะเข้าใจไวๆ เข้าใจเร็วๆเนี่ยทุกคนก็จะต้องลองเขียนดูนะครับ แล้วก็ลองมาดูว่าถ้าเราเขียนแบบนี้เนี่ยมันจะแสดงผลยังไงนะครับ แต่จริงๆก็เข้าใจไม่ยากนะ ก็เป็นการบวกเลขตามปกติเลยนะครับเนี่ย ก็ลองมาทบทวนอีกครั้งนะครับ ก็คือผมกำหนด col sm นะครับ 12 นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าอยู่ในขนาดหน้าจอเล็กใช่ไหมนะครับ เนี่ยเห็นปะ card ของเราเนี่ยก็จะแสดงนะครับเต็ม 12 คอลัมน์นะครับ หรือว่าถ้าเกิดลองปรับดูนะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในขนาดหน้าจอเล็ก ผมจะให้มันมีความกว้างอยู่ที่ 6 คอลัมน์นะครับเดี๋ยวจะปรับให้กับทุกตัวเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าผมปรับเป็น 6 คอลัมน์เนี่ย แน่นอนว่าการแสดงผลตัว card เนี่ย มันก็จะมีการแสดงผล 2 card คู่กันใช่ไหมฮะ ก็ลองมากด save แล้วก็กลับมาที่หน้าเว็บนะ แล้วลองมาย่อขนาดเล็กลงนะครับ เห็นป่ะเนี่ย คือผมเข้ามาที่ขนาดหน้าจอเล็กแล้ว เห็นไหมมันก็จะแสดงผล 2 คอร์สตามนี้นะครับ คอร์สแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี 6 คอลัมน์นะครับ แต่ถ้าขนาดเล็กสุดๆเลยก็จะแสดงผล 12 คอลัมน์เหมือนเดิมนะครับผม เนี่ยก็จะเห็นว่า Bootstrap เนี่ยจะทำให้เรานะครับสามารถที่จะวาง Layout ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเขาจะมีคลาสพวกเนี้ยมาให้เรา แล้วก็เราสามารถกำหนดคลาสตรงนี้ได้ง่ายๆเลยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราต้องการให้ข้อมูลของเราเนี่ยมาแสดงผลในรูปแบบไหนนะครับ กี่คอลัมน์อะไรเงี้ยเราก็สามารถเขียนกำหนดได้นะครับผม โอเคนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับสำหรับคนที่กำลังเริ่มต้นเรียนรู้ Bootstrap นะครับซึ่งแน่นอนว่าช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะดูงงๆนะแต่ก็แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยฝึกเขียนบ่อยๆนะครับทำความเข้าใจมันซ้ำๆเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจมันได้เองนะครับผมโอเคนะครับหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่องปฏิภาณเพลงพาว Channel นะครับทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับเพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ